ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า ทรงห่วงใยปัญหายาเสพติดที่แพร่ระบาดในสังคมไทย จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กับหมู่บ้าน ชุมชน และราษฎรที่ทำหน้าที่แก้ไขปัญหาและป้องกันปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ชุมชน แห่งละ แปดพัน บาท เพื่อเป็นทุนศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเรียกว่าเงินพระราชทานขวัญถุง เป็นทุนตั้งต้นแห่งความดีงาม เพื่อสร้างให้หมู่บ้าน ชุมชน มีความรัก ความสามัคคีบนแนวทางสันติวิธี อันก่อให้เกิดความปลอดภัย และความสงบสุขในพื้นที่อย่างยั่งยืน อีกทั้งยังมีทุนศรัทธาจากความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นการทอดผ้าป่าจำนวน สิบห้า ครั้งต่อปีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และประเพณีต่างๆในชุมชน และยังได้รับบริจาคเงินจากโรงเลี้ยงหมู โรงโม่หินไจแอนท์ร็อก รวมทั้งศรัทธาจากประชาชน และมีทุนปัญญาในการรวมกลุ่มกันของกลุ่มอาชีพ โดยมีการแปรรูปสมุนไพร สร้างรายได้ให้กับกลุ่มอาชีพในชุมชน และรายได้ส่วนหนึ่งนำเข้ากองทุน โดยให้นำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ชุมชน และเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องเทิดทูนไว้สูงสุด กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหัวฝาย หมู่ที่ สิบหก ตำบลเอราวัณ อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย ได้รับพระราชทานเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน แปดพัน บาท หลังจากนั้น อำเภอเอราวัณ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเอราวัณ ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหัวฝาย โดยกำหนดบทบาทหน้าที่ในแต่ละตำแหน่งตามความเหมาะสม และทุกๆเดือน จะร่วมกับคณะกรรมการบริหารกองทุน และสมาชิกของกองทุน มีการจัดประชุมเพื่อชี้แจงผลการดำเนินงานต่างๆ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหัวฝาย ให้มีประสิทธิภาพอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งในปัจจุบันมีครัวเรือนในหมู่บ้านที่ร่วมเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละร้อย โดยเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดินในด้านต่างๆ
ครับสวัสดีครับ ผมนายประทวนประหยัดทรัพย์ ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน หมู่บ้านหัวฝายหมู่ที่ สิบหก ตำบลเอราวัณ อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย กองทุนแม่ของแผ่นดินมีการดำเนินงาน ที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชน เช่น การเดินรณรงค์ต้านภัยยาเสพติด การตั้งด่านตรวจป้องกันยาเสพติด การออกกำลังกาย การแข่งขันกีฬา กิจกรรม To Be Number One กิจกรรมจิตอาสา จัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิล และมีการมอบทุนการศึกษาให้กับสถานศึกษาในชุมชน ตลอดจนการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เช่น การปลูกผักสวนครัว และการรวมกลุ่มเพื่อประกอบอาชีพเป็นกลุ่มอาชีพชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดินได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้ชุมชนช่วยคนในชุมชน โดยการศึกษางาน โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
สำหรับด้านระเบียบข้อบังคับในการจัดทำระเบียบข้อบังคับเป็นลายลักษณ์อักษร และปิดประกาศโดยเปิดเผย ณ ที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยคณะกรรมการและสมาชิกมีความเข้าใจในระเบียบข้อบังคับและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด สำหรับด้านการบริหารกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้มอบหมายให้คณะกรรมการบริหารที่ระบุไว้ในธนาคาร เป็นผู้เบิกจ่ายเงิน จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย การปิดงบดุลที่ถูกต้องเป็นปัจจุบัน และเมื่อสิ้นปี คณะกรรมการบริหารได้ร่วมกันตรวจสอบบัญชี และมีการเก็บรักษาเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน ฝากไว้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งปัจจุบันมียอดเงินจำนวน ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเก้า บาท ผลของการป้องกันปัญหายาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดิน ตั้งแต่เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ไม่มีคดีอาชญากรรมและยาเสพติดใดๆ จะเห็นได้ว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ถือเป็นสิริมงคลสูงสุดของราษฎร กองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นกองทุนที่พัฒนาความเข้มแข็งของหมู่บ้านและชุมชน เพื่อการพัฒนาและเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน ตามรอยพระยุคลบาท กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย จึงเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านและชุมชน โดยการพัฒนากลไกแกนนำหมู่บ้าน ชุมชนในพื้นที่ให้เป็นพลังชุมชน พลังแผ่นดิน ในการต่อสู้กับยาเสพติด ด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน จึงได้พัฒนาต่อยอดให้เป็นศูนย์รวมของจิตใจของคนทั้งหมู่บ้านและชุมชน ภายใต้กรอบแนวคิดที่จะขยายหรือต่อยอดรับพระราชทาน ให้เป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินต้นแบบ ขยายความคิดพิชิตปัญหา รักษาสถานะความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ชุมชน ตลอดจนพัฒนาและสร้างเครือข่ายการพัฒนาชุมชน ให้เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน บนพื้นฐานของทุนทางสังคมที่มีอยู่ วิถีแห่งความพอเพียงให้เข้มแข็งและยั่งยืนตลอดไป
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหัวฝายหมู่ที่สิบหกพร้อมที่จะสู้ทุกปัญหาเฮ้